สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับมาแล้วเหมือนเคยนะครับเลขเด็ดอดีตรัฐมนตรีเผยงวดนี้แห่ซื้อเลขวันมงคลนะครับ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 58 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการขายหวยที่จังหวัดเชียงใหม่บริเวณประตูหายยา ประตูเชียงใหม่และย่านถนนมหิดลอำเภอเมืองถนนเชียงใหม่ลำพูน อำเภอสารภีเชียงใหม่มีประชาชนทยอยพากันซื้อหาเลขเด็ดกันคึกคักนะครับซึ่งเลขที่ขายดีเกลี้ยงแผงไปนานแล้วคือเลข 88 และ 89 ซึ่งเป็นเลขมงคลส่วนเลขปีพ.ศ. 58 และ 59 ก็ขายดีเช่นกัน ด้านพลตำรวจตรีนิติพันธ์พัฒนา ถาบุตรนะครับผู้กำกับการอก.ภูธรภาค 5นะครับ บุตรชายนายปรีดาพัฒนาถาบุตรอดีตรัฐมนตรีเผยว่าพ่อของตนนั่งคำนวณตัวเลขจากโหรดวงดาวแต่ระยะหลังคาดเคลื่อนไปเยอะ หลายงวดบางงวดก็เฉียดไปมาแต่ท่านก็คำนวณตามปกติงวดนี้บอก ให้ลูกหลานไปหาซื้อ2หลัก10ล่าง ให้กลับไปมาเน้น 21 22 23 ซึ่งลูกหลานก็ออกไปหาซื้อเลขที่พ่อต้องการ แล้วก็บอกต่อ ให้กับเหล่าพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วแต่ใครจะนำไปพิจารณาครับประมาณช่วยกันกระจายความเสี่ยง ขณะที่แม่ค้าขายหวยถนน เชียงใหม่ลำพูนอำเภอสารภีนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้ต้องไปขอซื้อหวยจากยี่ปั๊วเจ้าเดิมไปก่อนในราคา 77.90 สตางค์นะครับ กำไร 2-3 บาทก็ต้องยอมเพราะ ไปเข้าคิวกดไม่ทันส่วนจะให้จองทางอินเทอร์เน็ตยิ่งไม่เป็นเลยเล่นเป็นแต่ Facebook กับ LINE เท่านั้นนะครับ